ถ้าย้อนไปดูนะครับองค์กรอิสระใดนะที่ทำถูกก็รอดไปถ้าสมมุติทำไม่ถูกนะครับก็จะมีการเอาคืนย้อนหลัง นะครับ สิ่งนี้ก็คงจะปฏิเสธไม่ได้นะครับเพราะกรรมมันเกิดจากการกระทำใครทำกรรมใดไว้ย่อมได้รับผลกรรม ตามนั้น สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็คงจะเป็นประเด็นทางการเมืองนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องเซอร์ไพรส์ซึ่งผมนำเสนอไปก่อนหน้านั้นนะครับเรื่องของมาตรา 144 ซึ่งคราวนี้ก็มีการยืนยันอย่างเป็นทางการแล้วว่าข้อเท็จจริงดังกล่าวที่มีการเผยแพร่จากสำนักข่าวอิสระนั้นเป็นเรื่องจริง
แม้กฎหมายไปใช้แล้วเนี่ยนะครับ ก็ยังไปตามเอาผิดมีอายุความ 20 ปีในการเรียกร้องเงินคืนให้อำนาจปปช.ไปตามดำเนินคดีได้ตลอดคือ เมื่อความปรากฏต่อปปช.ก็เป็นอำนาจปปช.เมื่อคณะกรรมการปปช.มีมติ 60 วัน ครบ 60 วันแล้ว เราก็เห็นว่าคณะกรรมการปปช.น่าจะมีมตินะครับส่งศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยได้ โดยเร็วนะครับนั่นหมายความว่าถ้ามีมติภายในสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้านะครับก็ศาลรัฐธรรมนูญก็มีเวลาพิจารณาเรื่องนี้โดยเร็วเช่นคดีกับคดีคุณพิเชษฐ์ครับก็ขออนุญาตนำเรียนว่าบ้านเมืองเรามีปัญหาเยอะนะครับก็อยากให้การเคลียร์ในเรื่องของสิ่งที่ไม่ถูกต้องเนี่ย ให้ดำเนินการเสียให้โดยเร็วนะครับศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยอย่างไรเนี่ยพวกเราก็พร้อมติดตาม
ล้มคดีเรื่องนี้เกิดขึ้น ผมขอยืนยันนะครับว่าพวกเรา5คนจะติดตามเรื่องพวกนี้ ด้วย เจตนาต้องการที่จะให้บ้านเมืองแก้ไขปัญหา เรื่องการทุจริต แก้ไขปัญหา ที่ก่อให้เกิดปัญหา ความไม่สงบต่อบ้านเมืองแล้วก็ทำให้บ้านเมืองเสียหายมากมาย และผมไม่เชื่อว่าผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองที่รับอาสา มาเป็นองค์กรอิสระ จะไม่ว่าศาลหรือว่าองค์กรปปช.หรือองค์กรต่างๆ จะไปรับ ผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้น ผมยืนยันนะครับว่าผมไม่เชื่อ แล้วถ้าพวกผมได้รู้ว่าเรื่องนี้ ไปเตะหมูเข้าปากหมาเมื่อไหร่ผมจะจัดการกับไอ้พวกนี้สักที
ว่าดึงเวลาไว้5 เดือนนะดึงจนเปื่อยยุ่ยแล้วก็ตาม แต่ว่าไปไปมามานั้นเนี่ยมันสามารถนี่ไปกันเกลี้ยงทั้งสภานะ ฝ่ายค้านก็จะไม่เหลือด้วยผมจะบอกให้ แต่ว่าไอ้นั่นก็อีกนั่นแหละ ว่าท้ายที่สุดประเทศเราจะเลือกหนทางอย่างไร เพราะนี่นะครับ คือณวันนี้เนี่ย คือระบบการปกครอง ที่เราผ่านกันมาทั้งสองแบบ ไม่ว่าเนี่ยนะครับมาจากการยึดอำนาจ มาจากการเลือกตั้ง เราก็เห็นสภาพกันอยู่แล้ว นะครับเราไม่กล้าคิดแบบที่สาม แต่ว่าผมก็บอกว่าอย่างไรก็ตามนั้นนะ เราต่างก็แลเห็นปัญหา ของชาติมาหมดแล้ว ไม่ว่าระบบใดนะครับหนึ่งกลุ่มทุนไม่เปลี่ยน นะครับบ้านเมืองเป็นประชาธิปไตยก็ประชาธิปไตยก็แบบไตยไม่จริงอะทุนก็ย้ายมาเป็นประชาธิปไตย
ค่ะ
เป็นเผด็จการทุนก็ย้ายเป็นเผด็จการ ก็หมายความว่า เครื่อง
รายงานจากเลขาธิการ นะครับทางคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาตินะครับได้มีการยืนยันว่ามีมติอย่างเป็นทางการแล้ว นะครับในการประชุม เรื่องของ มาตรา 144 นะครับที่นักการเมืองพรรคการเมืองกระทำความผิด นะครับไม่ว่าจะเป็นอุ๊งอิ๊งเศรษฐาสสสว ที่ผ่านมากระทำความผิดตามมาตรา 144 ซึ่งมีสวสมชายแสวงการซึ่งเป็นอดีตประธานกรรมาธิการชาญชัยนะครับแล้วก็สวดิเรกนะซึ่งมีทั้งสสสวและอดีตนะฮะได้ไปยื่นต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ให้มีการตรวจสอบในกรณีดังกล่าว
จะลงเอยแบบคุณพิเชษไหม
ผลอย่างเป็นทางการยืนยันจากสำนักข่าวอิสลาว่าปปช.มีมติ
แล้วถ้าลงเอยแบบคุณพิเชษเนี่ย มันจะไปทั้งกระดานเพราะ
ค่ะ
ชัดเจน
บางสำนวน
มีการออกแถลงการออกมาชัดเจน
ไล่ฟ้องตั้งแต่นายกครม.
ว่า อุ๊งอิ๊งรอดในทุกคดี
กรรมาธิการสสสว
นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมาตรา
ถามว่าที่ฟ้องเนี่ยเหลือใครบ้างเหรอ
ไม่เหลือเลย
ไม่เหลือเลย
144 ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง
ไม่เหลือคือไปหมดเลยทั้ง
ค่ะ
ของมาตรา
ในสภาและทำเนียบนะ
157 นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพิชิตชื่นบานอุ๊งอิ๊ง
มันมีอยู่ตอนนี้อีก3 สำนวนฮะ
อืม
ก็รอดหมดเลย
ของคุณพิเชษเนี่ยมาไวไปไวมากนะ
นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันว่าทำไมของคุณพิเชษทำไมถึง
ในขณะที่เศรษฐาทวีสิน
เออ
ในครม.ชุดเศรษฐาซึ่งมีอนุทินชาญวีรกุล
ไปไว แต่สำนวนอื่นๆเขายื่นกันไปตั้งนานแล้ว
ค่ะ
ก็ยังไม่ได้มีการวินิจฉัยนะ
แล้วก็มีคนอื่นๆน้องลุงป้อมก็โดนด้วย
อย่างเช่นสำนวนแรกเนี่ยคุณชาญชัยอิสระเสนารักษ์
นะก็ปรากฏว่า
และพวกยื่นร้องนายกแพทองธาร
โดน คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติตั้งคณะกรรมการขึ้นมา
อดีตนายกเศรษฐา ครม. กรรมาธิการงบ
เพื่อที่จะพิจารณาชี้มูลความผิด
68 สสสว
เอาผิดตามมาตรา 157 กรณีการแจกเงิน
ที่เป็นลงมติเนี่ย กรณีที่ ฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญนะไปใช้
35,000 บาทกรณีการแจกเงินี้
หน ของแบงก์รัฐเนี่ย
นะครับกรณีการโยกเงินและการแจกเงินดังกล่าวเข้าองค์ประกอบความผิด
35,000 ล้าน ไปตัดงบการใช้หนี้แบงก์รัฐออกก่อน
ตามมาตรา 157 ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
และเอาเงินส่วนนั้นเนี่ย ไปแจกเงินหมื่น คุณชาญชัยก็มองว่าผิด
ปรับไม่เกิน 300,000 บาท นะครับจำคุกไม่เกิน10ปีหรือทั้งจำทั้งปรับซึ่งกระบวนการหลังจากนี้นะครับปปช.ก็จะมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งนะครับแล้วก็ให้ ผู้ที่ถูกกล่าวหานั้นมาทำการชี้แจง เรื่องนี้กลับกลายเป็นเรื่องจริงนะครับชาญชัยก็เคยให้สัมภาษณ์บอกว่ามีกระแสข่าวว่ามีการวิ่งเต้นเกิดขึ้น นะครับผมก็ไม่ทราบนะว่ามีการวิ่งเต้นจริงหรือเปล่าแต่คุณชาญชัยยืนยันแบบนั้น ว่ามีถุงขนมหรือไม่ นะครับแต่ประเด็นที่เกิดขึ้นก็คือว่าอุ๊งอิ๊งรอดหมด นะครับเป็นบุคคลพิเศษบุคคลที่จะพิเศษกว่าคนอื่นๆ นะครับทำให้รอดคดีสำคัญที่สร้างความเสียหายให้กับประเทศ นะครับซึ่งโดยเฉพาะเรื่องของการแจกเงินผมเรียนตั้งแต่ต้นว่ามีความผิดตามกฎหมายและระบุในรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2560 ไว้แล้ว แต่ เมื่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติชุดนี้ ยืนยัน จะดำเนินคดีเฉพาะมาตรา 157 ผมก็ยืนยันเช่นกันว่าในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูง นะครับคงไม่จบแค่นี้ นะครับเมื่อมีบุคคลเหล่านี้ที่น่าจะกระทำความผิดนะครับแต่ไม่มีการส่งฟ้องศาล นะครับจะวิ่งเต้นหรือไม่วิ่งเต้นก็แล้วแต่ อุ๊งอิ๊งรอดแต่ปปช.นะสินะครับหลังจากนี้ไปคงเหนื่อยน่าดูผมเรียนย้ำนะฮะฉ่ำแน่นอนนะครับ ที่ผ่านมาไปย้อนดูประวัติศาสตร์ 94 ปี นะฮะ ถ้าย้อนไปดูนะครับองค์กรอิสระใดนะที่ทำถูกก็รอดไปถ้าสมมุติทำไม่ถูกนะครับก็จะมีการเอาคืนย้อนหลัง นะครับ สิ่งเหล่านี้ก็คงจะปฏิเสธไม่ได้นะครับเพราะกรรมมันเกิดจากการกระทำใครทำกรรมใดไว้ย่อมได้รับผลกรรม ตามนั้น ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ